ช่วงฤดูฝนเป็นช่วงที่อุดมสมบูรณ์ที่สุด hog badger จะพาทุกคนไปชมเห็ดชนิดต่างๆที่มีความสวยงามและเป็นอาหารอันโอชะของเรา ชนิดแรกก็คือ เห็ดจมูกหมู ซึ่งมีหลายชื่อเรียกแตกต่างกันออกไปในแต่ละท้องถิ่น มักพบเห็นมันงอกบริเวณขอนไม้เปื่อยผุและฝังดิน ลักษณะภายนอกมีสีคล้ำ ยอดปลายคล้ายจมูกหมูมีสีส้ม เนื้อด้านในเป็นวุ้นใสๆใช้แก้กระหายน้ำได้ นอกจากนี้ยังนำมาประกอบอาหารได้สารพัดเมนู เช่นลวกต้มหรือนำมายำ หากพบเจอในสวนในไร่ลองนำมาประกอบอาหารกันดู อร่อยมากเลยทีเดียว เห็ดชนิดต่อมาที่เราได้เจอคือเห็ดแชมเปญ เป็นเห็ดที่มีลักษณะรูปทรงสวยงามจะออกตามขอนไม้ผุในช่วงฤดูฝน เป็นที่หมายปองของช่างภาพ มันชอบขึ้นตามริมน้ำหรือน้ำตกในป่า ที่ซึ่งมีความชุ่มชื้นมากๆ ซึ่งลักษณะโดยรวมคล้ายถ้วยแชมเปญ ซึ่งภาพในคลิปนี้เราพบเห็ดแชมเปญริมสระน้ำใกล้บ้านในช่วงฤดูฝน เห็ดชนิดที่สามคือเห็ดร่างแหหรือเห็ดเยื่อไผ่ สามารถพบเห็นได้ทุกภาคของประเทศไทย มักขึ้นเป็นดอกเดี่ยวบนพื้นดินที่มีใบไม้เน่าเปื่อย พบเห็นได้ง่ายในช่วงฤดูฝน ในประเทศไทยพบสี่ชนิด และที่นิยมนำมากินคือเห็ดร่างแหกระโปรงยาวสีขาวและกระโปรงสั้นสีขาว ชาวจีนรู้จักใช้ประโยชน์เห็ดชนิดนี้ตั้งแต่หลายพันปีมาแล้ว โดยจัดผสมในยาเครื่องปรุงเป็นอาหาร ช่วยลดความดันโลหิต ระบายลมลดความอ้วน ประเทศไทยนิยมนำมาทำอาหารเช่นซุปเยื่อไผ่ เห็ดชนิดต่อมาก็คือเห็ดโคน เป็นเห็ดป่าเติบโตได้ดีในสภาพธรรมชาติ จะงอกในช่วงอุณหภูมิและความชื้นที่พอเหมาะ มักเกิดตามจอมปลวก จึงเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเห็ดปลวก เห็ดโคนมีรสชาติดีนิยมนำมาทำอาหารได้หลากหลายแบบ จึงเป็นที่เฝ้ามองของนักหาของป่า เพราะหากที่ใดเคยมีเห็ดโคนงอกมันจะงอกขึ้นอีกในปีถัดมา ประมาณเดือนกันยายนถึงเดือนตุลาคม เห็ดโคนมีราคาแพงกิโลกรัมละ สามร้อยถึงห้าร้อย บาท ที่พบเห็นในคลิปนี้เห็ดโคนงอกที่บนสวนปาล์มจังหวัดชุมพร หากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ hog badger ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจและแรงสนับสนุนในการทำคลิปต่อๆไป